ครับกับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวชมรมคูโบต้าทุกท่านนะครับวันนี้จะพามาดู DC 70 นะครับตัวนี้เป็นรองกระสอบนะครับติดตั้งตู้แอร์นะครับงานของช่างตามนะครับในวันนี้เดี๋ยวจะพามาดู นะครับรอบข้างก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ กระจกหน้าจะเป็นใสเลยนะครับไม่ได้แปะฟิล์มจะแปะเฉพาะด้านข้างนะครับ นี่ครับฟิล์มจะเป็น60%นะครับดำ 60% นะครับ นี่ด้านข้างก็จะประมาณนี้สูงกว่ากรองแก้วประมาณ 10-15 เซนประมาณนั้นนะครับเนี่ยครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็น70นะครับลูกค้าทางอุบลราชธานีนะครับ
เยี่ยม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 
อำเภออะไรนะตา
ฮะ
อำเภออะไรนะเขมราชบ่
เอาเข็มราช
นี่ ใครอยู่ใกล้ก็เข้ามาดูได้ครับรถอยู่อำเภอเขมราช
อยู่ตำบลนาแวงอำเภอเขมราฐบ้านนาแวงตำบลนาแวง
ครับสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูภายในกันนะครับ นี่ครับชุดล็อกก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ดันเข้าก็จะล็อกนะครับเวลาเปิดก็ดันช่วยนิดนึงนะครับดันช่วยแล้วก็งัดขึ้นนะครับก็โอเคนะครับได้ ตัวนี้ก็จะมี ที่ค้ำประตูให้นะครับ เวลาเปิดไว้อย่างเงี้ยเวลาลมมันตีมาเดี๋ยวประตูมันจะ กระแทกกับตัวนี้นะครับนี่กระแทกกับตัวงาตัวนี้นะครับกันไว้ นะครับค้ำไว้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูภายใน
เดี๋ยวกำลังติดใส่คอมอยู่
ตัวนี้จะเป็น สีเหลืองนะครับลูกค้า ขอเป็นสีเหลืองนะครับผ้า VIP สีน้ำตาลนะครับนี่ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ เก็บให้นะครับเรียบร้อยนี่เห็นไหมครับนี่ลูกยางนะครับ เก็บรั่วซึม
ประตูข้างนั้นเปิดประตูข้างนั้น
<laughs> นะครับตัวด้านในก็เหมือนเดิมนะครับนี่ครับเก็บซิลิโคนรั่วซึมให้อย่างดีครับทุกจุดครับนี่ครับเก็บให้หมดนะครับด้านนี้ก็เก็บนะครับ นี่ครับ
เปิดประตูข้างนั้นให้ดูอีก
ครับส่วน ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็ มีที่สไลด์หลังให้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเวลาเปิดปิดจะได้ สะดวกนะครับ นี่เวลา จับจ่ายใช้สอยนะครับ นี่ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับ เก็บซิลิโคนให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับก็จะเปิดได้นะมีชุดล็อกให้นะครับตัวนี้นะครับ เวลาเปิดปิดก็ ดึงออกมาแล้วก็ดันออกไปเลยนะครับได้ นะครับ เหมือนเดิมครับเราก็จะมี ชุดขาค้ำให้นะครับ ตัวนี้นะครับกันลมฟาดลมตีนะครับ เวลาปิดก็ ดึงเข้านะครับมาแล้วก็ ดึงนิดหน่อยนะครับเพราะว่าลูกยาง นะครับมันจะงัดกับลูกยางนิดนึงนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ไป ส่วนชุดหุ้มเกียร์เดี๋ยวส่งตามหลังนะครับ เพราะว่าร้านเขายังเย็บไม่เสร็จเลยครับ นี่ครับ นี่ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ด้านหน้าใสแจ๋ว ครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวจะพาไปดู ภายนอกด้านข้างกันประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถอดออกนะครับ นี่เวลาปิดก็ นะครับ ดันเข้าเลย นะครับ ด้านนอกก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับสวย นะครับ ต้องมาดูตัวจริงครับ ไม่สูงมากครับ พอดี กับเบาะนั่ง นะครับ พอดีหัวเลยนะครับ ไม่สูงมาก นะครับ ด้านข้างก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เจ้านี่ลูกค้าเกี่ยวข้าวอยู่นะครับ สั่งจอดก่อน เห็ <laughs> นไหมครับลูกค้า ใจดีมาก นะครับ จอดรอเลยนะครับ เพราะว่า งานอาจจะล่าช้าหน่อยครับ เพราะว่า เลื่อนตัวหนึ่งก็เลื่อนหมดเลยนะครับ งาน นะครับ เพราะว่าทำคนเดียวครับ ไม่ได้มีลูกมือนะครับ ช่วงนี้ มีภาระหลายอย่างด้วยนะครับ นี่ครับ ถ้าท่านใดสนใจ ติดต่อทางเบอร์นี้เลยก็ได้นะครับ นี่ครับ 0924838438 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ของผมเองนะครับ เนี่ยครับ ตามนี้เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ สอบถามได้ทุกอย่างนะครับ เรื่องรถเกี่ยวนะครับ ตัวนี้ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ นะครับโอ้ตัวนี้เก็บซิลิโคนให้อย่างดีเลยครับ โอเค ครับยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับยังไงกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ นี่ทีมงาน สบายชิวๆมีเปลให้นั่งพร้อมนะครับนู่น ต้นไม้ใหญ่ บรรยากาศ สุดยอดแถวนี้นะครับมา ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ